สวัสดีค่ะ วันนี้ Momtao จะพาทุกคนไปใช้ชีวิตแบบสโลว์ไลฟ์ ให้ภูเขา แม่น้ำ แสงแดด สายหมอกโอบกอดเรานะคะ Momtao จะพาทุกคนไปเที่ยวเมืองเฟือง ประเทศลาวค่ะ รอบนี้ Momtao และเพื่อนๆ ก็ใช้บริการทัวร์ค่ะ ลิตาพาเที่ยวนะคะ สำหรับท่านที่ไม่เคยไปเที่ยวเมืองลาวนะคะ แนะนำให้ไปกับทัวร์จะสะดวกสบายกว่าเนาะค่ะ หลังจากนั้นทัวร์ก็สิพาเฮาดำเนินการข้ามไปฝั่งลาวเนาะ พอไปฮอดฝั่งลาวก็สิมีไกด์ดูแลเฮาอีกเทื่อหนึ่งค่ะ เขาจะดำเนินการดำเนินเรื่องสแตมป์พาสปอร์ตให้เฮาทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ เฮามีหน้าที่ถ่าเที่ยวอย่างเดียว อันนี้ก็คือไกด์ของเฮาค่ะ คุณแสงดูแลดีมากนะคะ เพราะว่าเขาเซฟเรา เซฟนักท่องเที่ยว อันไหนดีก็บอก อันไหนไม่ดีก็บอกค่ะ ไฮไลท์นะคะก็คือเราต้องไปประตูไซค่ะ เป็นอนุสรณ์สถานเนาะที่ระลึกให้กับทหารที่เสียชีวิตในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 และไฮไลท์อีกจุดหนึ่งก็คือน้ำพุเต้นระบำประกอบเสียงเพลงค่ะ บางคนเขาก็จะมาออกกำลังกายยามมื้อเช้าเนาะค่ะเนาะ ตายนี่เฮาสิเดินทางไปเมืองเฟืองค่ะ เมืองเฟืองห่างจากเวียงจันทน์ประมาณ 100 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงนิดๆ ค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศก็สิเป็นประมาณนี้เนาะ โดยพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศลาวค่ะ ก็จะเป็นภูเขา Momtao แนะนำว่าถ้าไปในช่วงปลายฝนต้นหนาวนี่ค่ะ ก็จะได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้เราก็จะเดินทางไปที่แพของเรา เราใช้บริการแพริเวอร์ไซด์ทูค่ะ นี่ถึงแล้วค่ะ บรรยากาศแพเรานะคะ บรรยากาศดีมากค่ะ เด่นตระหง่านกลางภูเขาและก็แม่น้ำค่ะ เนี่ยค่ะ เหมาะกับการไปเที่ยวกับกลุ่มเพื่อนนะคะ ได้นั่งคุยกันค่ะ เดี๋ยว Momtao สิพาชมบรรยากาศภายในห้องพักเนาะ ว่าเป็นจั่งใด แพริเวอร์ไซด์ทูเป็นแพเปิดใหม่นะคะ ได้ประมาณไม่ถึง 6 เดือนค่ะ บรรยากาศภายในห้องพักก็จะเป็นประมาณนี้ ห้องแอร์ทุกห้องนะคะ สะอาดสะอ้าน พนักงานบริการดีมากๆ เลยค่ะ พอดูที่พักเสร็จแล้วเก็บกระเป๋า เราก็จะนั่งไปชมบรรยากาศกันภายนอกกันค่ะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศภายนอกก็จะเป็นประมาณนี้ ผู้ใดอยากไปพายเรือคายักก็ไป แต่ว่า Momtao กับหมู่ว่ายน้ำบ่แข็งค่ะ ก็เลยบ่ได้ไปพายเรือเนาะ ตกเย็นเราก็มากินเบียร์แล้วก็กินหมูกระทะกันค่ะ หมูกระทะเมืองลาวก็ถือว่าอร่อยมากๆ นะคะ แต่ว่าย้านบ่อิ่ม ไกด์เพิ่นก็สิพาเฮาไปซื้อมาเพิ่มได้ค่ะ กินหมูกระทะไปคุยกันไปเนาะค่ะ พอยามมื้อเช้าเฮาก็มารอตักบาตรค่ะ พระเพิ่นก็สิพายเรือมาให้เฮาใส่บาตรเนาะ ถือว่าเป็นการทำบุญอีกอย่างหนึ่งนะคะเนาะ อันนี้ก็รอตักบาตรนะคะ แล้วทีนี้ใครจะตักบาตรเนาะ สามารถแจ้ง ที่พักได้เลยค่ะ ว่าเราจะตักบาตร เขาก็จะจัดชุดตักบาตรมาให้เราแบบนี้นะคะ ชุดละ 100 บาทค่ะ พระผ่านมาก็อธิษฐาน ขอให้รวย ขอให้รวย ขอให้ถืกเลขค่ะ หลังจากตักบาตรเสร็จเราก็มาทานอาหารเช้ากันค่ะ เมนูอาหารเช้าก็จะมีข้าวต้ม ไข่ดาว ขนมปังนะคะ เบรกฟาสต์ยามมื้อเช้าเนาะค่ะเนาะ หลังจากกินข้าวเสร็จ เฮาก็เดินทางกลับประเทศไทยค่ะ ของฝากที่พลาดบ่ได้ของเมืองเฟืองก็คือข้าวโพดเด้อค่ะ ไปเมืองเฟืองต้องซื้อข้าวโพดกลับมานะคะ อร่อยมากค่ะ พบกันใหม่ทริปหน้านะจ๊ะ